ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาอุปกรณ์ดันใหม่ โดยที่เราไม่ต้องลงดันเพื่อคิดว่าดันใหม่อาจจะยากเกินไป เพื่อให้เราสามารถเล่น อาร์ ที เอ ได้ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact SummonersWar: Chronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับโคตรเดือดใน Arena เนี่ยก็จะมีแต่ creep ซะส่วนมากด้วยความที่ว่าอิทธิฤทธิ์ของอุปกรณ์ดันใหม่เอฟเฟกต์พิเศษ ถ้าเป็นอาวุธรองนะครับเขาก็จะเพิ่ม damage monster ที่ทำได้ใน arena และสมรภูมิเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนถ้าผลของเซตประดับเมื่อเราใส่ครบ สี่ ชิ้น ก็จะเกิดเซตจุดจบแห่งความโลภ damage ที่ monster ได้รับใน arena และสมรภูมิเนี่ยจะลดลงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์การลด damage ไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยนะครับ จริงๆเซตประดับนี้ไม่จำเป็นเฉพาะแค่ creep อย่างเดียวนะเรียกได้ว่าทุกตัวละครจาก monster ถึกแล้วก็จะถึกอีก หรือจาก monster ทำ damage ได้สูงแล้วก็จะสูงมากอีก แต่การที่จะลงดันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราอาจจะต้องไปหาทีมแบกหรือหาคนแบกในกรณีที่เรามีต้นอ่อน แต่ถ้าเราไม่มีต้นอ่อนก็ยากอีกตีว่าโดยรวมแล้วนะครับเราอาจจะลงได้สักสิบรอบ ในกรณีที่พลังไม่สูงมากพอเนาะแต่ส่วนถ้าพลัง ห้าแสน ก็อาจจะชิวๆหน่อยในการหาปาร์ตี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทีมของเราด้วยนะครับว่าเราจะเจอทีมแบบไหนอีกทีนึง แต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับการหาอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะมาจากการลงดันนี่แหละ แต่ด้วยความที่ว่าดันใหม่อาจจะลงค่อนข้างยากหน่อยฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆไปลงดันเก่าก่อนหน้านี้เพื่อเอาแต้มไปแลก โดยเฉพาะปราสาทเงาขาวกับน้ำตกเดือดดาลเพราะว่าสอง dungeon นี้นะครับเราจะสามารถหาแลกอุปกรณ์ระดับ ห้า ดาวได้ การแลกอุปกรณ์ระดับ ห้า ดาวเนี่ยจะใช้แต้มไม่สูงมาก อยู่ประมาณ หกร้อยหกสิบ ต่อชิ้น ถ้าเราลงทุกสัปดาห์แค่เราไม่ซื้อรอบนะครับเราก็จะมีแต้มค่อนข้างเยอะ แต่ก่อนที่เราจะซื้อพวกนี้แนะนำให้ซื้อพวกวัตถุดิบในการอัปเกรดหรือเลื่อนขั้นไว้ด้วย เหลือแล้วค่อยเอามาซื้อพวกอุปกรณ์นะครับเราจะซื้อในส่วนไหนก็ได้ ส่วนถ้าเราดวงดี drop ได้มาก็แจ่มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำตกเดือดดาลการซื้ออุปกรณ์หนึ่งชิ้นก็จะใช้แค่ ห้าร้อยสี่สิบ แต่หรือว่าเราจะดองไว้เก็บไว้ซื้อ หก ดาวเพื่อมีโอกาสลุ้นปลุกพลังเลเวลหนึ่งก็ได้ทำไมถึงต้องซื้ออุปกรณ์ให้เราเพราะว่าหลักๆเลยนะครับเราจะมาผสมอุปกรณ์เพื่อลุ้นอุปกรณ์ใหม่เป็นการประกอบ แต่การที่เราจะทำอย่างนี้ได้นะครับกูอาจจะต้องเหลือหน่อย เพราะว่าการที่เราจะประกอบ หนึ่ง ชิ้นก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ด้วยกัน การสุ่มแบบนี้เราต้องดูก่อนว่าเราต้องการประดับส่วนไหน ถ้าในกรณีต้องการสร้อยนะครับเราก็เอาสร้อยตั้งต้น และเอาส่วนอื่นเป็นวัตถุดิบที่มีระดับเดียวกัน เวลาเรากดประกอบก็จะมีโอกาสออกทั้งหมดเลยนะครับของทุก dungeon ที่มีในระดับเท่ากัน แต่ก็แน่นอนนะครับการที่จะออกของ dungeon ใหม่มันไม่ง่ายนะ เพราะว่าด้วยอุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างหลายชิ้น แต่ก็มีโอกาสนะครับดีกว่า เราเอาอุปกรณ์พวกนี้มาดองไว้ เราไปสุ่มลุ้นอันใหม่ดีกว่าเผื่อจะได้อันที่ของดีมากกว่าเดิม หรือบางทีอาจจะได้ออฟตรงสายแล้วเราไปตีบวกเราก็อาจจะเอามาใช้ได้อยู่นะครับแต่ยิ่งออฟล่างดีออฟบนไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาก็ใส่อุปกรณ์ไปนะครับทำการสุ่มใหม่แบบนี้ขาดส่วนไหนเราก็พยายามหาของส่วนนั้น อันนี้ค่อนข้างเกลือเลยนะครับ มันออกอันอื่นอยู่ แต่เป็นอันที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะงั้นเดี๋ยวผมจะผสมอันนี้แล้วกัน กดป้าย รอบนี้ไม่ออกเลยนะครับ เราเน้นหลักๆไปที่การหาสร้อยก่อนดีกว่า โอเคสร้อยห้าดาวนะครับ ไม่สน สมใหม่ กำไล แล้วก็สร้อย กดเข้าไปครับ ออกอะไรครับนี่ สมไป <laughs> แย่กว่าเดิมอีก กดไปที่ ออกก็ยากแล้ว ต้องมานั่งลุ้นออฟอีกว่ายากกว่า <laughs> แต่สุ่มได้อันเดิมนี่มันก็จะเกินไปนะ ก็ต้องประกอบตรงนี้สินะครับ เดี๋ยวต้องประกอบใหม่ หาวัตถุดิบที่เราต้องการ อะไรครับนี่ ประกอบกดไป ไม่ง่ายเลยนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้จริงนะครับ เข้าสูตรแลกเปลี่ยนอาจจะง่ายกว่า เพราะอาวุธพวกนี้ก็จะมีขาย แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ refresh บ่อยๆนะครับ ก็เราก็เล็งของที่เราต้องการก่อนว่าเราต้องการอันไหน แล้วก็กดสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา นี่เลยครับ เดี๋ยวเวลานั้นก็จะมีมาขายแบบนี้นั่นเอง ถ้าในกรณีไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ จากนั้นสำหรับใน part นี้ก็ไปสุ่มหาอุปกรณ์ดันใหม่กันนะครับ ขอให้โชคดี <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วก็อาจจะหาออฟที่ใช้ได้นี่น่าจะยากพอสมควรเลยนะเอาจริงๆทำอีกเซตหนึ่งไปลงดันก่อนอาจจะดีมากกว่านะครับโดยเฉพาะดันมังกร